อันนี้คือ Diversity เหมือนภาคแรกเลย มีแผ่นเสียงมาอีกแล้ว ดำ ม่วง ขาว ฟ้า แดง ไอ้ด่านที่ผมไปเสียเวลามานี่หว่า อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้ลากแกะใช่ไหม เรามันจะเปลี่ยนสีของใช่ปะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ มาทางนี้แล้วก็หมุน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 แล้วก็มาสีสีดำเหรอ สับ โอเคครับผ่าน เออ จะผ่านก็ผ่าน Life Death จำได้ว่าลาวาใช่ปะ โอเคครับ ไม่ใช่ Life ก็ได้ ต้นไม้ ต้นไม้ต้องมีน้ำ อ่ะฮะ ความหวังก็คือน้ำ โอเค ความหวังคือความตายก็ได้ Angel Angel ต้องเป็นอันนี้ปะ Angel ลาย ลายนี่อันนี้ปะ เออ นั่นดิ Metal Metal นี่ต้องอันนี้ เหมือนผมเริ่มจะรู้ทริค Spike อันนี้ ไม่ใช่ Spice Spice อันนี้ อ่ะฮะ After After Death โอเค After เป็น Life After Circle Circle อันนี้ปะ Blue Screen Jacket Jacket อ่ะ ผมว่าอันนี้ โอเค โคตรมั่วเลย Horseman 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 คนเลี้ยงม้าเหรอ มนุษย์ม้า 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 โอเค รถม้าเป็นคนที่ร้อนแรง Insurance ประกัน ประกันชีวิต เออ Style Style โอเค Style Life Lifestyle Boss เอา Kiss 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 นี่อันนี้ปะร้อนแรง เออ Extra อ่า อันนี้ โอ้โห Extra อ่ะ Extra Count Count อันนี้ปะ ก็ Count เมื่อไหร่จะหมดสักที Bed Bed Guard Lifeguard ปะ เออ ไอ Star Life Star โอเคครับ มาละ อันนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรนะ ระแวงมากเลย เอ่อ มีทางนี้ฮะ เอ่อ ทางนี้เปิดแฮะ อะไรเนี่ย Riddle for determine to open door count up to four นับให้ถึงสี่คืออะไรอ่ะ มีคำใบ้ four level four river lock หนึ่งสองสามสี่ ค่อยๆ งั้นเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะฮะ มีปุ่มอะไรด้วย One of us right by the disguise หนึ่งในนี้ที่มันสง่าผ่าเผยขึ้นมานะฮะ แต่อันอื่นไม่ใช่งั้นเหรอ อันไหนที่ไม่ใช่ อะไรเนี่ย Today Special The Enderman Witch Delicious and Nutritious Malicious อะไรเนี่ย หนึ่งในพวกเรา Rise ลุกขึ้น ขณะที่คนอื่น Disguise แปลว่าอะไรเนี่ย ปลอมตัว อ๋อ ไอ้ที่เหลือมาปลอมตัวมา อันนี้ปะ อะไรอะ One of us rise หนึ่งในพวกเรา ที่โผล่ออกมางั้นเหรอ พอเราลุกขึ้นอีกคนหนึ่งปลอมตัวงั้นเหรอ Enderman with delicious nutrients and just a hint malicious malicious คืออะไรวะ มุ่งร้าย นั่นก็ซอมบี้กับอันเนี้ยปะ ใช่ไหม ไม่ใช่ โปเตโต้เหรอ ไม่ใช่ ปลา ก็ไม่ใช่ ขนมปัง มันต้องมีสองคำตอบใช่ไหม Enderman กับไอ้นี่ เออขนมปัง อ้าวเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่มันต้องคราฟมาหรือเปล่า ไม่ แต่นี่ก็ต้องคราฟนี่ใช่ไหม เออ งง Number combine full stack size ป้ายมันสิบหกใช่ปะ เอ่อ ห้า บวกสี่ เก้า เก้า บวก เจ็ด สิบหก ใช่ไหม สิบหก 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 ก็ต้องเป็นสิบหกสิใช่ไหม เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสี่ เอ๊ะ หรือว่าสามสอง สามสองเหรอ โอเค น่าจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกมากกว่า สิบหกปะ เออ ใช่ใช่ สิบหกครับ อ่า สองคนในพวกเรา อ่า ลุกเป็นไฟนะฮะ ที่เหลือ อะไร เพอร์สพาย แปลว่าอะไรเนี่ย แตกหนอ แตกหน่อ แตกหน่อคืออะไร เอาไปดิ Launch the dispenser อ๋อ อันนี้ fireball ปะ แล้วก็ อันนี้ปะ แล้วก็ขน มีสองอันนี่ใช่ไหม Launch the dispenser ติดตั้ง dispenser และ Drippy Offender เราสองคนยิงเหงือกอีกตัวหนึ่ง คือผมงงมาใช้ศัพท์คำแปลกๆอ่ะ ก็อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ คำว่า perspire แปลว่าแตกหน่อ แตกออกออกมา แล้วมันคืออะไรอ่ะ อันนี้งั้นเหรอ ก็เป็นธนูใช่ไหม ธนู เพชร ขนไก่ ไม่ใช่สิ อันนี้ อ๋อ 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 นี่ไง สปอนจ์ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ The floor is red, ceiling white, quartz of rock. What's the light? What is the light? พื้นเป็นสีแดง อ๋อ เพดานเป็นสีขาว กำแพงเป็นควอตซ์ทั้งหมด แต่อะไรที่เป็นไฟ ก็ L A M L A M อะไรนะ P ใช่ไหม แรม เออ สามใน สามในเกมนี้ จะทำให้คุณเจ็บปวด จะนำความเจ็บปวดมาให้คุณงั้นเหรอ คำว่าเพนแปลว่าเจ็บปวดใช่ไหม ไอ้นี่หนึ่ง ไอ้นี่สอง ไอ้นี่สาม โอเค บนกำแพงคุณจะเห็น กุญแจ วัตถุที่เป็นกุญแจ River L E V E R ครับ River yes To the end this have gone dark darkened sky land beyond ถึงจุดจบที่คุณจะไปงั้นเหรอ ท้องฟ้ามืด พื้นดิน beyond ใช่ไหม ใน The End Pillar Rise Crystal Explode Dragon Die อะไรกัน มีนี่อีกใช่ไหม แล้วก็มีนี่ เออ โอเค ผมไม่เข้าใจว่าปุ่มนี้ออกมาทำไม ยี่สิบหก letter but only few are logical โอเคครับ ผมจำได้ illogical เนี่ย logic คำ อ่ะ คำว่า logic นะฮะ กดตามตัวเลขเลย เราต้องแปลงคำว่า logical ให้เป็นตัวเลขก่อน logical ใช่ไหม คือแปลคำเนี่ยให้เป็นตัวเลข ก็คือว่า L ใช่ไหม L ก็คือ สิบสอง นะ O O M สิบสาม N สิบสี่ O สิบห้า O สิบห้า G ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า G ก็คือ เจ็ด I ก็คือ เก้า ใช่ไหม I คือ เก้า C คือ สาม A คือ หนึ่ง และ L ก็ สิบสอง สิบสอง สิบห้า เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สิบสอง สิบห้า โอเค อันนี้อะไรเนี่ย With all river down advance explore but remember block sits under door ฮะ จำไว้ว่าบล็อกนั่นมันจะนั่งใต้ประตู ใต้ประตูคืออะไร The way ทางที่จะถูกเปิด When river down but next puzzle solve block underground ยังไงวะ งง มีแสงแดดตรงนี้ ทางนู้นมีอะไรไหมผมอยากรู้ มีทางเปิดใช่ไหม ไม่มี ไม่มี โอเค มันเป็นทางตัน โอเค อันนี้สุดท้ายละ ยังไงเอาใหม่ The way will open when this river are down ทางจะถูกเปิดเมื่อ river นี้ถูกลง แต่ puzzle ต่อไปจะแก้ปัญหาบล็อกที่อยู่บนพื้นดิน ฮะ อะไรวะ อะไรเก้า เอาลงให้หมดงั้นเหรอ โอเค เข้าใจละ อันนี้คืออะไร มีริเวอร์ฮะ โอ้ อะไรเนี่ย โอเค อ๋อ place on magma block magma block อยู่ไหน โอเคครับ เอ่อ นี่อะไรเนี่ย ดำม่วงขาว ม่วง ขาว ฟ้าส้ม อ๋อ ฟ้า ดำม่วงขาวฟ้าส้ม ม่วง ขาว ฟ้า ส้ม ชมพูปะ แล้วก็มาเจนต้า ไม่ใช่ ต้องไปจำไอ้พื้นนี้ใหม่กันใช่ไหมเนี่ย โอเค ดำ ม่วง อ่ะ ดำ ม่วง ม่วงอยู่ไหน ขาว ฟ้า ส้ม ชมพู ชมพูแล้วเลย ชมพูแล้วก็เขียว น้ำเงิน น้ำเงิน เหลือง แล้วก็มาเจนต้า โอเคครับ เอ่อ นี่อะไรอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ฮะ อะไร อ๋อ เปลี่ยน อ๋อ มันเป็นห้องที่เอาไว้เปลี่ยนปะ เออ อันนี้ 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 อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี เฮ้ย เออ อะไรอะ อะไรอะ เมื่อกี้ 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 อะไรอะ อะไรอะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ โอเค อ่าฮะ แล้วเอางี้ เห็นอะไรแวบๆอะ อะไรอะ อ๋อ ต้องทำให้สีมันตรงใช่ปะ โอเค โอเค ผมรู้ละ เล่นรูบิกนี่เอง เล่นรูบิกครับทุกคน ง่ายๆเลย แล้วก็มาทางนี้ ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ อ้าว กลับด้าน เหมือนเล่นรูบิกอะ เออ ประมาณนั้นเลย ไม่ใช่ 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 ทางนี้ อ่า นี่ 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 เออ เออ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง ไม่เคยเล่น เหมือนเล่นรูบิกฮะ เออ อันนี้เจ๋งแฮะ โอเคครับ ขนแกะสีแดงได้มาแล้ว โอเค ได้ขนแกะสีมาแล้ว ครับทุกคน ใส่เข้าไปเลย โอเคฮะ Analyzing item please stand back เรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่าน puzzle ชอบอะสนุกอะ puzzle อะปริศนา โดยเฉพาะไอ้เมื่อกี้อะล่าสุดอะ อันสุดท้ายคือมันไม่มีไงในภาคแรกอะ เฮ้ยคือมันสุดยอดมากเลยนะเอาจริงๆเอ่อถ้าพูดถึงความยากเนี่ย เหมือนพอๆกับภาคแรกเลยฮะ ซึ่งด่านที่ผมไม่ชอบก็คือไอ้ด่านน่ะที่ลงน้ำเหมือนลงลาวานั่นแหละ เสียเวลานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับด่าน puzzle นะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะมาเล่นส่วนของสีดำนะฮะ สุดท้ายละ สุดท้ายของ map นี้ละนะครับ ในครั้งหน้านะครับ Boss Battle โอเค แล้วยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะฮะ อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย